เอาละฮะในที่สุด วันนี้คุณ dafuqboom ก็ได้ลงคลิปตอนที่ เจ็ดสิบสี่ เป็นที่เรียบร้อย ผมบอกเลยว่าผมเนื้อเต้นเลย เตรียมตัวรอมาตั้งนาน แถมยังดูคลิป short ไปอีกตั้งสองคลิป เลยได้ว่าตอนนี้ผมพร้อมดูสุดๆ และแถมตอนนี้ยังยาวถึง เจ็ด นาทีอีกด้วย บอกเลยว่ามันๆยาวๆกันไป และไม่ต้องพูดมากแล้วแหละครับ ไปรับชมกันเลยดีกว่า เปิดฉากมาในฉากแรก เราจะเห็นว่ามีการเปิดกล้องขึ้นมาครับ ซึ่งกล้องตัวนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ point of view ใครหน้าไหนเลยครับ แต่เป็นตัวกล้องบันทึกภาพจริงๆ ที่ดูเหมือนว่าตัวของคนที่ใช้จะหันกลับมาเพื่อส่องหน้าของตัวเองด้วย โดยที่เราจะได้เห็นนะครับว่าตัวของพี่แกเป็นหัวกล้องที่แทบจะไม่เหมือนใครเลย แถมบริเวณหัวกล้องยังมีไมโครโฟนติดอยู่อีกด้วย บริเวณไหล่ทั้งสองข้างก็มีกล้องติดอยู่เช่นกัน บริเวณหน้าอกก็ยังมีกล้องอยู่อีกด้วย เรียกได้ว่ากล้องเยอะมากๆเลยครับ แถมตัวทางขวาและตัวทางซ้ายก็จะเป็นพี่ cameraman ที่มีหูฟัง ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นพี่ Speakerman ครับ เมื่อตัวของกล้อง pan ไป เราจะได้เห็นว่าตอนนี้มีพวกพันธมิตรรายล้อมกันอยู่เต็มไปหมด แถมด้านหน้ายังมีพี่ cameraman ใส่หูฟัง ที่ติดอาวุธครบมืออยู่อีกด้วย คือผมต้องขอบอกก่อนว่า ชื่ออย่างเป็นทางการที่คุณ dafuqboom ตั้งให้กับพวกพี่ๆ cameraman ที่อัปเกรดก็คือ Cyber Cameraman ครับ ซึ่งชื่อนี้เราจะเห็นได้จากร้านค้าขายสินค้าของคุณ dafuqboom นั่นเอง และในปัจจุบันพวกพี่ๆ cameraman ในร่าง Cyber Cameraman จะมีทั้งหมด ห้า แบบครับ คือร่างที่ใช้อาวุธแบบปืน Paralyzer ร่างที่ สอง จะเป็นร่างที่ใช้ปืน Bolt Rifle ร่างที่ สาม จะเป็นร่างปืน shotgun ครับ ร่างที่ สี่ จะเป็นร่างปืนไฟ และร่างที่ ห้า ก็คือปืนเลเซอร์ แบบที่เราเห็นของพี่ Cyber Cameraman คนนี้ครับ แต่ผมขอเรียกว่า Cameraman เหมือนเดิมนะครับแค่เพื่อนๆรู้เอาไว้ว่าเขาชื่อ Cyber Cameraman ก็พอครับ ทางด้านขวามือจะเป็นพี่ Speakerman ที่ถือมีดคู่ แต่ตัวของเขาไม่ใช่พี่ Black Speakerman ของเรานะครับ หรือว่าพี่แกจะสืบทอดวิชามีดคู่มาจากพี่ Black Speakerman หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ และพี่ Speakerman คนนี้เขาโผล่มาตั้งแต่ตอนที่ หกสิบเก้า ที่ตัวของเขากำลังเดินเข้าไปในฐาน และในตอนที่ เจ็ดสิบ และเขาคือคนที่เข้ามาดึงตัวของพี่สูทฟ้าไปนั่นเอง แต่เราจะเห็นนะครับว่าตอนแรกเขามีมีดแค่ข้างเดียว ตอนนี้มีสอง ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเกิดจากแรงบันดาลใจจากพี่ Black Speakerman ครับ เพราะว่าศพของพี่ Black Speakerman ก็อยู่ข้างๆพี่สูทฟ้านี่แหละ นอกจากนั้นพี่ Speakerman คนนี้เหมือนจะมีจอบขุดอยู่ที่ข้างหลังด้วยครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเอามาขุดอะไร โดยที่คนที่น่าสนใจที่สุดคือตัวตรงหน้าของเราครับ ก็คือพี่ TV Man ที่เป็นสีม่วง ที่ตอนนี้ดูเหมือนจะยืนรออะไรอยู่สักอย่าง แถมบริเวณด้านหลังยังมีประตูที่เขียนว่า Caution Automatic Door หรือก็คือระวัง ประตูอัตโนมัติ โดยที่ตอนนี้ผมได้ไปหาข้อมูลในวิกิมานะครับ โดยที่ชื่อของคนที่ถือกล้องอยู่ในตอนนี้ จะชื่อว่า Chief Scientist Cameraman ส่วนพี่ TV Man ที่จอม่วงอยู่ตอนนี้ พี่แกจะมีชื่อว่า Energize TV Man ครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกบอกกันไป ว่าชื่อพวกนี้มันไม่ได้ชื่อที่เป็นทางการ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ แต่พี่ Energize ที วี Man จะมีชื่อที่คุณ dafuqboom เรียกเล่นๆว่า ที วี Daddy แต่ผมว่ามันแปลกจัดๆเลยฮะ อารมณ์แบบพ่อใหญ่ทีวีมันมุ้งมิ้งไปหน่อยไหมครับ ไม่ค่อยเท่ และมีหลายๆคนเดาว่าเขาอาจจะเป็นอารมณ์เวอร์ชัน Elite ของพวก Cameraman กับ Speakerman แบบพี่คิริโตะแบบพี่ Dark Speakerman อะไรประมาณนั้นครับ หลังจากนั้นเราจะเห็นว่าตัวของ Chief Scientist Cameraman จะค่อยๆเดินไปหาพี่ Energize ที วี Man อย่างช้าๆ แล้วก็ได้นำกล้องที่พี่แกถือเอาไว้ ไปติดอยู่ที่ตัวของพี่ ที วี Man นั่นเองครับ นั่นก็หมายความว่าในตอนนี้พี่ Energize ที วี Man จะได้เป็นตัวของ Point of View ของเรานั่นเองเรียกได้ว่าเป็น Point of View ตัวแรกที่ไม่ได้เป็นหัวกล้องเลยครับ แถมหลังจากแปะกล้องให้จนเสร็จ ตัวของ Chief Scientist Cameraman จะยกนิ้วกดไลค์ให้อีกด้วย ซึ่งตัวของพี่ Energize ที วี Man ก็จะไม่รอช้าครับพอติดกล้องเสร็จพี่แกก็หันกลับมาที่ประตู ก็จะพูดว่า let's go หรือไปกันได้ หลังจากนั้นตัวของพี่ Energize ที วี Man ก็จะวาร์ปผ่านประตูเข้ามาครับ แล้วเราจะได้เห็นฉากวาร์ปกันด้วย ผมบอกเลยว่าขนลุกสุดๆ นี่เป็นครั้งแรกเลยครับ ที่เราได้เห็นมุมมองการวาร์ปของพวก ที วี Man และในจังหวะที่พี่ Energize ที วี Man กำลังจะวาร์ปถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ช่วงขณะเดียวสั้นๆ แต่เราจะได้เห็นตัวละครที่เหมือนคน ซึ่งนี่อาจจะเป็นเผ่าใหม่ก็เป็นไปได้ครับ เพราะว่าเวลาเผ่าใหม่มาทีไรจะชอบมาแบบนี้แหละครับ แต่ดูเหมือนที่หัวจะมีอุปกรณ์อะไรสี่เหลี่ยมๆด้วย อย่าบอกนะว่า Computer Man หรอ แถมพอวาร์ปมาถึงด้านบริเวณหลังประตู จะมีเจ้า Skibidi Toilet สองตัวครับ ที่รักษาประตูเอาไว้ ไม่ให้ใครเข้ามา แต่ตัวของพี่ ที วี Man คือวาร์ปเข้ามาได้แล้วไง ตัวของมันก็ได้หันกลับหลังมา เพื่อเตรียมตัวจะโจมตีศัตรูของมัน แต่ทว่าพี่ Energize ที วี Man ก็ได้ใช้พลังลำแสงสีม่วง เพื่อสะกดจิตพวก Skibidi ที่เฝ้าประตูอยู่ครับ แล้วเราจะเห็นว่าเจ้า Skibidi Toilet พวกนี้ใส่แว่นอยู่ด้วยนะ แต่แว่นคือแตกไปแล้วเรียบร้อยครับ กันไม่อยู่จริงๆ แถมตัวของพี่ Energize ที วี Man ยังพูดตอนใช้ลำแสงเลเซอร์ว่า Protect หรือที่แปลว่าปกป้องนั่นเองครับ หลังจากนั้นทั้ง สาม คนก็จะค่อยๆเดินมาที่ประตูอีกฝั่งหนึ่งครับ และตัวของพี่ Energize ที วี Man ก็จะวาร์ปทะลุประตูมาเหมือนเคย ซึ่งพอออกมาก็จะเจอเจ้า Skibidi Toilet ตัวหนึ่งครับ มาถึงเจ้า Skibidi Toilet ก็ยิงเลเซอร์ใส่พี่ Energize ที วี Man ทันที แต่พี่ Energize ที วี Man ก็ยกมือขึ้นมา เปิดหมอกควันวาร์ปเพื่อรับเลเซอร์เอาไว้ ก็จะใช้มืออีกข้าง เพื่อเปิดควันวาร์ปเช่นกัน แต่เป็นการเอาเลเซอร์ที่อยู่ในหมอกอีกข้าง เพื่อยิงกลับคืนไปใส่เจ้าของที่ยิงกลับมานั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นการใช้ควันวาร์ปที่สะท้อนการโจมตีได้แบบสมบูรณ์แบบจริงๆ หลังจากเจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้โดนโจมตีสวนกลับไป ตัวของพี่ Energize ที วี Man ก็ได้ใช้พลังการเปิดวาร์ปอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นการกระทำที่โหดร้ายพอสมควรเลยครับ เพราะว่าพี่แกพูดมาว่า เอาหัวของแกมา และใช่ครับ พลังวาร์ปครั้งนี้คือการดูดหัวออกมาจากโถส้วมเลย เฮ้ย ยังโหด ซึ่งตัวเจ้า Skibidi เนี่ยก็ร้องจากเลยครับ เพราะว่าโดนดูดหัวมาจากส้วมเลย แถมเท่านั้นยังไม่พอ พี่แกยังเอาหัวของมันมาสแกนม่านตา เพื่อเปิดประตูให้กับพวก Skibidi Toilet ที่โดนสะกดจิตอยู่อีกด้วย โอ้โห ล้ำสุดๆ หลังจากสแกนม่านตาไป ตัวของประตูชั้นในก็จะถูกเปิดขึ้นก่อน และตัวของพวก Skibidi Toilet ที่ถูกสะกดจิต ก็จะออกมากวาดยิงเลเซอร์ ใส่พวกเดียวกันเองทันทีเลยครับ หลังจากนั้นตัวของพี่ Energize ที วี Man ก็จะพุ่งตัวมาที่อีกประตูหนึ่งที่มีพวกพันธมิตรรออยู่นั่นเองครับ ตัวของพี่ Energize ที วี Man ก็เอาหัวของเจ้า Skibidi Toilet มาสแกนม่านตา เพื่อเปิดประตูให้พวกพันธมิตรครับเรียกได้ว่าพันธมิตรนี่ยืนรอกันอยู่ครบแก๊ง และตัวที่เด่นที่สุดก็คงไม่ต้องบอกครับ คือพี่ Speakerman ที่ยืนเต้นอยู่ด้วย คือคนอื่นเขาเปิดตัวแบบอเวนเจอร์ พี่แกเปิดตัวมาซะอย่างเงี้ย จบกัน และถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ เราจะเห็นว่ามี camera drone ที่ถูกอัปเกรดอยู่ สอง ตัวด้วย อย่างเท่เลยโว้ย ซึ่งพอตัวของพี่ Energize ที วี Man เปิดประตูให้พวกพันธมิตรเสร็จ พี่แกก็พุ่งตัวกลับมาทันที แต่ดูเหมือนว่าพวก Skibidi Toilet ที่โดนสะกดจิต จะยิงกันเละไปหมดแล้วแหละครับ เรียกได้ว่าเหลือแต่ซาก ตัวของพี่ Energize ที วี Man ก็จะพุ่งตัวมาอีกห้องห้องหนึ่ง แล้วก็ได้ทำการสแกนม่านตาไปเป็นที่เรียบร้อยครับพอประตูนี้เปิดออกมา ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมครับ เฮ้ย นั่นมันพี่ข้างรัก โอ้โห ยังตัวขาดครึ่งอยู่เลย พี่แกยังมีชีวิตรอดไหมวะเนี่ย อย่างน้อยได้เห็นตัวของพี่แกเนี่ยผมก็ดีใจมากเลยครับ แสดงว่าพี่แกเนี่ยโดนจับตัวอยู่นั่นเอง โดยที่เราจะเห็นว่าภายในห้องนี้ทุกคนที่โดนคุมขังอยู่ คือแต่ละคนสภาพไม่สู้ดีเลยครับ บางคนก็ขาดแขน บางคนก็ขาดขา เอาง่ายๆ คือโดนจับมาแบบนี้คือต่อสู้กลับไม่ได้แน่นอนครับเพราะเรียกได้ว่าบาดเจ็บสาหัสกันทุกตัว โดย Speakerman ที่เราได้เห็นอยู่ในห้องนี้ ก็คือ Scientist Speakerman นั่นเองครับ หรือก็คือนักวิทยาศาสตร์ของกลุ่มพันธมิตร ซึ่งผมคิดว่าอาจจะโดนจับมาเพื่อสอบถามเกี่ยวกับเทคโนโลยีครับ และคือหัวแตกยับยุยี่เลย ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ในห้องนี้นอกจากพวกที่รอด ยังมีพวกที่ตุยเพียบ ยังมีทั้งหัวของ Speakerman หนึ่งตัว Large Cameraman หนึ่งตัว และ Cameraman สองตัวที่หัวขาดตุยเย่ไปแล้วอีกด้วย ส่วนพี่ Speakerman คนนี้ที่ใส่เสื้อสีเลือดหมู เขาเพิ่งเคยปรากฏตัวเป็นครั้งแรกเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าพี่แกเป็นตัวประกอบไหมนะฮะ ซึ่งตัวของพี่ Energize ที วี Man ก็จะได้บอกให้ทุกคนนั้นออกมาครับ ก็จะหันกลับออกมาเพื่อไปต่อ แต่ดูเหมือนว่ายังมีเจ้า Skibidi Toilet ตัวหนึ่งเหลืออยู่ครับ ซึ่งเจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้คือตัวที่โดนสะกดจิตไปนั่นเอง ตัวของพี่ ที วี Man ก็เลยเดินเข้าไปหาอย่างช้าๆครับ ก็จะพูดออกมาว่าทำได้ดีมาก
Well done, little bro.
แต่ดูเหมือนเจ้า Skibidi Toilet จะได้สติกลับคืนมาพอดีครับ และในจังหวะนั้นพี่ Energize ที วี Man ก็ได้งอกมีดออกมาจากแขน และจัดการปิดชีพเจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้ลงไปในทันทีเรียกได้ว่าน้ำแดงสาดกระเซ็นกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นตัวของพี่ Energize ที วี Man ก็จะพุ่งตรงไปต่อ ซึ่งเป็นประตูบานใหญ่อีกหนึ่งบานครับ คราวนี้ก็ทำการสแกนม่านตาเหมือนเดิม เมื่อประตูเปิดออกมา เราจะได้เห็นว่า ห้องนี้มีคนอยู่เต็มไปหมดเลยแหละครับ แถมตรงเสาด้านขวาของห้อง ยังมีโครงกระดูกของคนอยู่อีกด้วย ซึ่งคนที่อยู่ในห้องนี้แต่ละคนดูเหมือนจะถูกบังคับ ให้ฟังแต่ skibidi dop dop yes yes ครับ ซึ่งบางคนก็จะมีอาการแปลกๆ เอาหัวโขกกับตู้คอนเทนเนอร์บ้าง บางคนก็นอนดิ้นเดวๆเรียกได้ว่าไม่อยากจะฟังสุดๆ พี่ Energize ที วี Man ก็เลยพุ่งเข้ามาและยิงที่เล่นเสียงพังซะเลย แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ทันการแล้วแหละครับ เพราะว่ามนุษย์พวกนี้หัวได้เปลี่ยนเป็นพวก Skibidi Toilet ไปหมดแล้ว นอกจากนั้นถ้าเพื่อนๆสังเกตดูที่ข้างหลังของเจ้ามนุษย์ ที่กำลังกลายร่างเป็น Skibidi Toilet นะครับ ข้างหลังเราจะเห็นโครงกระดูก พร้อมกับจอคอมพิวเตอร์ที่พังอยู่ และจอคอมเนี่ยก็เคยปรากฏขึ้นมาในตอนที่ Camerawoman ได้เข้าไปเจอพวกมนุษย์ฮะ เอาวะ ผมว่าต้องมาละเผ่าคอมพิวเตอร์แมนอะหลังจากนั้นตัวของพี่แกก็เดินหันหลังมาแบบไม่แยแส ก็จะสั่งพวกพันธมิตรว่า สมองของพวกมันเน่าไปแล้ว เผาทุกอย่างให้หมด โดยที่ตัวของพี่ cameraman ที่เดินสวนเข้าไป ก็ทำการจุดปืนไฟ และจัดการยิงเผาทุกอย่างที่อยู่ภายในห้องแห่งนั้นครับ โอ้โห นั่นมนุษย์นะเว้ย เรียกได้ว่าไม่มีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วหรอ เป็นเรื่องที่โคตรน่าเศร้าเลยครับทุกคน ตัวของพี่ Energize ที วี Man ที่เดินกลับมา ก็จะได้เห็นว่า ตอนนี้พี่ลา ที วี Man ได้เอาตู้คอนเทนเนอร์มารับคนบาดเจ็บแล้วล่ะครับ ซึ่งคนสุดท้ายที่ถูกพาออกมา ก็คือพี่ข้างรักนั่นเอง แถมตัว ที วี Woman ยังวาร์ปมาอีกด้วย และถ้าทุกคนสังเกตดูดีๆนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าพี่ข้างรักแกตุยเย่ไปแล้วนะ นอนนิ่งแบบไม่มีสติ แต่พอได้เห็น ที วี Woman เท่านั้นแหละ แท็บเล็ต ที วี Woman ในมือก็หลุดมือทันที แถมตัวก็สั่น และพยายามจะเอามือมาเรียกหา ที วี Woman อีกต่างหาก สมแล้วจริงๆที่เป็นพี่ข้างรัก แต่ชะอ้าว ประตูตู้คอนเทนเนอร์ถูกปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนพี่ลา ที วี Man ก็พาวาร์ปไปในทันที อดเจอกันอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้รู้แล้วแหละครับว่าพี่ข้างรักแกยังมีชีวิตอยู่ และดูน่าจะสบายดีด้วย ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็ได้เจอกัน ซึ่งตัวของ ที วี Woman ก็จะยิ้มอย่างร่าเริงอีกด้วย แม่หันไปมองเขาสักหน่อยก็ดีนะ แต่เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะคุณบูมได้บอกกับคุณ Elite Cameraman ไปแล้วครับว่า เดี๋ยวพี่ข้างรักจะกลับมาอีกอย่างแน่นอน หวังว่ากลับมาคราวนี้ จะกลับมาแบบโคตรเท่แล้วก็กลับมาแบบมัดใจ ที วี Woman ได้นะเอง เดี๋ยวนะ จะว่าไป iPad ที่มีภาพ ที วี Woman ของพี่ข้างรักก็ตกไปแล้วนี่หว่า หมดการ แล้วพี่ข้างรักจะดูภาพของ ที วี Woman จากไหนล่ะทีนี้ หลังจากนั้นตัวของ Energize ที วี Man ก็จะหันมาเจอกระดานโปรเจกต์อะไรสักอย่าง ซึ่งจะมีส่วนประกอบเป็นแขน เป็นขา ด้านบนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นส่วนเสริมของไอพ่นครับ และตรงกลางก็ดูเหมือนจะเป็นแกนกลางที่ประกอบกับอะไรสักอย่าง แต่ถ้าดูจากรูปร่างแล้ว ก็น่าจะโถส้วมเลยครับที่อยู่ด้านหลังของแกนกลาง หรือว่านี่จะเป็นโปรเจกต์ของปู่วิทย์ครับ โดยในตู้คอนเทนเนอร์แต่ละตู้จะมีชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนอยู่ ก็คือส่วนของไอพ่น ส่วนของแขน ส่วนของขา และส่วนของแกนกลางอย่างนั้นหรอ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าไททันตัวถัดไปที่คุณบูมเคยพูดเอาไว้ ว่าจะมีไททันตัวใหม่มา มันก็คือโปรเจกต์ของปู่วิทย์หรือก็คือถ้าพูดง่ายๆ ก็คือผมว่าน่าจะเป็นลุงจีแมนนั่นแหละครับ ที่จะมาเป็นไททันตัวถัดไป ถ้าแบบนี้มันก็จะโปเชกับทุกคำที่คุณบูมบอกเอาไว้ว่า เขาเป็นคนที่เราได้เห็นไปแล้วครับ โดยที่บนโต๊ะเราจะได้เห็น Easter egg จากจักรวาลของคุณดอมสตูดิโออีกด้วย ที่จะมีนาฬิกา มีสว่าน แล้วก็มีดินสอวางอยู่ครับ ซึ่งตัวของพี่ Energize ที วี Man ก็กวาดทิ้งไปซะหมดเลย เพราะสิ่งที่เขาสนใจนั่นคือรูปที่วางอยู่บนโต๊ะนั่นเองครับ นอกจากนั้นนะครับ เราจะได้เห็นที่หัวของลุง G-Man ว่า มันจะเป็นอุปกรณ์ที่คล้ายๆกับพวก Astro Toilet ใส่เลยครับ แกนกลางคือแบบว่าดูเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาไปไกลมากๆครับ งี้นี่เอง แสดงว่ามันไปเชื่อมโยงกับจุดที่พวก Astro Toilet บอกว่าลุง G-Man เป็น commander ก็เพราะว่าจริงๆ แล้วลุง G-Man เคยเป็นฝั่งของพวก Astro Toilet มาก่อน แต่เดี๋ยวนะ ถ้าเรามองจริงๆ แล้วลุง G-Man ลุง G-Man เป็น Astro Toilet นี่หว่า เพราะว่าส่วนกลางของลุง G-Man มันชัดเจนเลยครับว่าเป็นจานบินฮะ เฮ้ย งี้ก็แสดงว่าลุง G-Man เคยเป็น Astro Toilet มาก่อน และแขนคือมันก็เหมือนกับพวก Astro Toilet เลยครับ และจากที่คุณ Elite Cameraman ได้ spoil มาว่า คุณบูมเคย spoil ภาพมาก่อน ถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ มันจะมีภาพภาพหนึ่ง ภาพนี้จะเป็นภาพของลุง G-Man กับ Detrainer Astro Toilet ครับ แต่ทว่ากลับโดนเปลี่ยนไปเป็นภาพของปู่วิทย์และใช่ฮะ ดูยังไง ลุง G-Man ก็เป็นพวก Astro Toilet ชัดๆ ส่วนภาษาที่เขียนอยู่บนรูปน่าจะเป็นภาษา Skibidi ครับ เพราะผมรู้สึกว่ามันไม่น่าใช่ภาษาคนแน่นอน สงสัยต้องไปฝึกภาษา Skibidi เพิ่ม อ่านไม่ออกเลยหัวจะปวด ซึ่งหลังจากที่พี่ Energize ที วี Man ได้รูปไป พี่แกก็เก็บเอาไว้ทันที ก็จะหันมาบอกกับพี่ Cameraman ว่า อย่ามาสอดเรื่องนี้ หลังจากที่พูดจบตัวของ Energize ที วี Man ก็จะทำการวาร์ปทันทีครับ ซึ่งการวาร์ปในครั้งนี้จะเป็นการวาร์ปกลับไปที่ฐานของพวก ที วี Man นั่นเอง โดยที่ในฐานของพวก ที วี Man ดูเหมือนจะมีแกนอะไรสักอย่างหมุนอยู่ด้วยครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยนะว่ามันคือแกนอะไร ส่วนตัวของพี่ Energize ที วี Man น่ะหรอ ก็ได้เอารูปที่เขาเก็บมา มายื่นให้ตัวของ Scientist ที วี Man ทันทีครับเพราะก็บอก Scientist ที วี Man ว่าให้ดูนี่ ซึ่ง Scientist ที วี Man จะรับรูปไปดูครับ แต่ดูได้สักพักหนึ่งตัวของพี่แกก็จะเงยหน้าขึ้นมา แล้วมาเห็นกล้องพอดีมั้งครับ พี่แกก็เลยบอกว่าปิดเจ้ากล้องนั้นสิพร้อมกับทำหน้าโกรธสุดๆ อะไรกันครับเนี่ย นี่คือทุกอย่างจะเป็นความลับหมดเลยหรือไง พวก ที วี Man นี่ดูความลับจะเยอะมากเลยนะเนี่ย โดยที่หลังจากได้ยินคำสั่ง ตัวของพี่ Energize ที วี Man ก็จะปิดกล้องทันทีครับ แล้วเราจะเห็นว่าเป็นตัวของ Point of View Camera Man ที่มีรหัส หนึ่งสองสี่เจ็ด กำลังดูแท็บเล็ตนี้อยู่ โดยที่หลังจากสัญญาณขาดไป เดี๋ยวนะครับ Cameraman หนึ่งสองสี่เจ็ด มันคือ Cameraman ตัวเดียวกันกับตอนที่ ห้าสิบหก นี่หว่า ที่น่าจะโดน Titan Speakerman ฆ่าไปแล้ว เอ้า ยังรอดเหรอเนี่ย ตัวของเขาจะหันมามองหน้ากับเพื่อนของเขาที่ยืนอยู่ข้างบนตึกครับ แล้วเราจะเห็นว่าบริเวณด้านหลังมีพี่ Titan Speakerman ที่ขาขาดนั่งอยู่ด้วย ซึ่งในตอนนั้นเองที่ระหว่างทั้งสองกำลังมองหน้ากันอยู่ ก็ได้มีเสียงของ Titan ที วี Man พูดขึ้นมาว่า ฉันเจอมันแล้ว ตัวของ Point of View Cameraman ก็หันไปมองหน้าของ Titan ที วี Man ทันทีครับพร้อมกับซูมหน้าจอเข้าไป เพื่อเข้าไปดูที่จอของ Titan TV Man ทำการเชื่อมต่อ ภายในหน้าจอของ Titan TV Man เราจะได้เห็น ดี เจ Skibidi Toilet ที่ตอนนี้ได้รับการซ่อมแซมจาก engineer เป็นที่เรียบร้อย แถมยังมีเจ้าไมเคิลแจ็คสันที่โผล่มาฮิฮีอีกด้วย อย่างที่ผมบอกเป็นตัวละครที่ตายยากจริงๆเลยนะครับเนี่ย จากนั้นก็จะเป็นการปรากฏตัวของเจ้าแจ็คเก็ต Mutant Skibidi Toilet แต่ตอนนี้มันใส่หมวกไหมพรมด้วยฮะ อะไรกันครับเนี่ย คือในช็อตไม่ได้ใส่หมวกนะ สงสัยกลัวจะมีใครเห็นว่าหัวล้าน พร้อมกับสวาท Mutant Skibidi Toilet ครับ ซึ่งเจ้าแจ็คเก็ต Mutant Skibidi Toilet ที่หันมาเจอเจ้า Mutant Skibidi Toilet ดาบคู่ ก็จะทำหน้าดีใจ แถมยังยิ้มยิงฟันใส่กันอีกด้วย ก็จะ dab กันไปหนึ่งที เรียกได้ว่าความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกันจริงๆนะ หลังจากนั้นตัวของ G-Man Skibidi Toilet ก็จะโผล่มาในสภาพที่เรียกได้ว่าสะบักสะบอมกันเลยทีเดียว และได้พูดอะไรสักอย่างให้กับ Mutant ครับ ก่อนที่จะจากไป ซึ่งถ้าเรามองดูดีๆแล้ว แกนกลางของลุง G-Man มันพังยับเยินไปแล้วฮะ คือฟงคือไฟเนี่ยไม่มีแล้ว ใช่ฮะ มันคือการปูทาง และเป็นการ spoil ไปไกลๆเลยครับว่า ไอ้ร่างไททันที่ G-Man กำลังจะได้รับ ที่มีแกนกลางพร้อม มาโดนสร้างมาเพื่อ G-Man จริงๆฮะ แต่เราจะได้เห็น Skibidi Toilet ตัวหนึ่งที่เป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์ด้วยครับ ซึ่งผมคิดว่ามันคือตัวเดียวกันกับตัวที่ฆ่าพี่ลาร์ด Cameraman ของเราไปในลิฟต์ตอนที่ หกสิบแปด แน่ๆ และใช่ฮะ หลังจากนั้นก็จะเป็นคิวของพี่ Point of View Cameraman ของเรานั่นเอง ไม่นะ ซึ่งตัวของเจ้าสว่าง Mutant ก็ได้ค่อยๆเดินมาหา Point of View ครับ Point of View ที่รู้ตัวแล้วว่าโดนเจอ ก็ได้วิ่งหนีออกมา แต่ดูเหมือนว่าจะโดนเจ้า Mutant Skibidi Toilet ดาบคู่ ดักรออยู่ที่หน้าซอยครับ ส่วนด้านหลังที่ตามมาก็คือ เจ้าสว่าง Mutant Skibidi Toilet ที่ตอนนี้ทำการกรีดอัดหน้า jump scare Point of View ไปหนึ่งที ตุยเย่เรียบร้อยครับ หลังจากที่ภาพตัดไป ตัดภาพกลับมาที่ Titan ที วี Man ที่ตอนนี้พร้อมต่อสู้สุดๆ แถมยังบอกอีกด้วยว่า ตอนนี้พวกมันกำลังอ่อนแอ เป็นช่วงเวลาที่perfect มากที่จะโจมตี โดยที่ตัวของ Titan Cameraman ก็จะเดินออกมาเพื่อพูดทำนองว่าเราจะไปด้วย ส่วนพี่แดงไททันก็กำหมัดชกมือไปอีกหนึ่งที เพื่อเป็นการส่งสัญญาณว่าพวกเราก็เอาด้วยเช่นกัน แต่พี่ Titan ที วี Man ก็บอกว่า ไม่ใช่พวกนายที่กำลังพิการอยู่ตอนนี้นะเพื่อน พวกนายสองคนจะต้องกลับบ้านไป พี่แดงของผมเจอคำนี้ไปถึงกับนั่งซึมกันเลยทีเดียวครับ ดนตรีนี่คือเศร้าสร้อยมาก โอ้สงสารพี่แดงจังถึงกับถอดหมวกออกด้วยความท้อและความเศร้าใจกันเลยทีเดียว แต่พี่แดงก็มองไปที่ด้านล่างครับ ซึ่งด้านล่างเราจะเห็นว่ากองทัพ Speakerman กำลังเต้นกันอย่างดุเดือดเรียกได้ว่าเมามันกันสุดๆ พี่แดงที่เห็นแบบนั้นก็เหมือนได้กำลังใจขึ้นมาครับ พี่แกก็เลยเต้นด้วยซะเลย คราวนี้ตัวของ Titan TV Man ก็จะพูดขึ้นมาว่า สงครามจะจบลงในวันนี้ ผมบอกเลยว่าไม่ ไม่มีทางแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่จบวันนี้หรอกพี่ แถมตัวของพี่ Titan TV Man จะทำหน้ามั่นใจอีกด้วย แล้วก็ได้ทำการวาร์ปไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ทันใดนั้นอยู่ดีๆ Scientist ที วี Man ก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ครับ ก่อนที่จะมาบอกว่า ไม่ จะต้องเอาหัวหน้าของมันกลับมา แบบเป็นๆที่ Titan ที วี Man ที่ได้ยินอย่างนั้น ก็หัวเสียทันทีเรียกได้ว่าหยุดวาร์ปเลยครับ แล้วก็ออกมาพูดตะโกนว่า นี่แกบ้าไปแล้วหรือไง พี่ Scientist ที วี Man ก็เลยได้ให้เหตุผลครับว่า พวกเราต้องเห็นภาพรวมให้ได้ ก่อนที่มันจะสายเกินไป ตัวของ Titan ที วี Man ที่ได้ยินอย่างนั้น ก็ดูเหมือนจะได้สติกลับมาทันทีครับ แต่ในระหว่างนั้นเองพี่ Titan ที วี Man ก็จะหันไปมอง cameraman สองคนที่อยู่ข้างล่าง ซึ่ง cameraman ทั้งสองคนก็เหมือนจะดูอะไรอยู่บางอย่างครับ ก่อนแท็บเล็ตจะร่วงหลุดจากมือทันทีด้วยอาการช็อก แถมเจ้า cameraman คนข้างๆ ก็ยังล้มลงไปกองกับพื้นอีกด้วย พี่ Point of View Cameraman ก็เลยหันมามองที่เพื่อนของเขาครับ ซึ่งเพื่อนของเขาที่ยืนข้างๆ ก็ได้ยืนดูแท็บเล็ตอยู่ ตัวของพี่ Point of View Cameraman ก็เลยเอาแท็บเล็ตออกมาดูบ้าง และภาพที่ Point of View Cameraman ได้เห็น ก็คือยานรบลำหนึ่งที่กำลังโจมตีสมรภูมิรบอยู่ ซึ่งบริเวณนั้นจะมีหัวลำโพงกับกล้องอยู่ด้วย ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นพวก camera helicopter กับ speaker helicopter มั้งครับ เพราะว่าดูใหญ่มาก แถมถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆ มันจะมีเครื่องบินรบบินผ่านไปผ่านมาด้วยครับ ซึ่งเครื่องบินรบพวกนี้ สุดท้ายแล้วก็ได้รับการเฉลย ว่ามันคือพวก Astro Toilet นั่นเอง ผมบอกเลยว่าโคตรล้ำหน้าเลยครับ แล้ว Point of View ของเราก็โดนเก็บไปโดยปริยาย หลังจากที่ทุกคนได้ดูแท็บเล็ตดูเหมือนว่าทุกคนจะดูสิ้นหวังมากเลยครับ กับการโจมตีครั้งนี้ วิทยาการของฝั่งศัตรูนั้นดูล้ำหน้าซะมากๆ จนดูเหมือนว่าพวกพันธมิตรแทบจะสู้ไม่ได้เลย แต่ทันใดนั้นเอง เจ้า Assailant Astro Toilet ที่พุ่งมา ก็ได้มาลอบโจมตีใส่ Titan Cameraman ครับ แต่ด้วยความไหวพริบเร็ว Titan Cameraman ได้ใช้แขนของเขาดูดซับพลังงานเอาไว้ ก่อนจะปล่อยคืนกลับไป แต่ดูเหมือนว่าเจ้า Assailant Astro Toilet ก็พลิ้วมาก หลบได้ทุกอย่าง พี่ Titan ที วี Man ของเราก็เลยสาดลำแสงสีแดงใส่ซะเลย ซึ่งตัวของเจ้า Assailant Astro Toilet ก็จะมีแว่นสีแดงมากันลำแสงเอาไว้อีกด้วยแม่คิดว่าไซคลอปจาก X-Men นอกจากลำแสงสีแดงของ Titan ที วี Man จะทำอะไรมันไม่ได้แล้ว ตัวของมันยังยิ้มเยาะเย้ยอีกด้วย ซึ่งพอลำแสงสีแดงหายไป ตัวของมันก็จะเก็บแว่นกลับคืนครับ ก็จะทำหน้านิ่งๆ หลังจากนั้นตัวของมันก็ได้บินออกไปเพื่อทิ้งระยะห่าง และดูเหมือนว่าจะมี Astro Toilet อีกหลายตัวโผล่มาเพียบฮะ โดยที่ตัวแรกจะเป็นตัว Plane Fighter Astro Toilet ที่ดูเหมือนเครื่องบินยานรบ ตามต่อมาด้วยเจ้า Destroyer Astro Toilet ส่วนตัวที่มีแสงเหลืองๆอยู่ตรงกลาง เจ้านี่คือ Dreadnought Astro Toilet โอ้โห นี่ยกมากันทั้งกองทัพเลยหรือเปล่าครับเนี่ย งานหยาบแล้วสิครับงานนี้ พวกไททันจะได้กลับบ้านปัจจุบัน หรือได้กลับบ้านเก่ากันแน่วันนี้หลังจากที่กองทัพมากันพร้อมหน้า บนท้องฟ้าจะปรากฏแสงสีเหลืองที่เริ่มกระพริบอย่างรวดเร็วอยู่บนท้องฟ้าครับ และจะเป็นการปรากฏตัวของ Mothership Astro Toilet อิฟอายละ ผมว่านี่ยกมาทั้งหมู่บ้านแล้วมั้ง ซึ่งในที่สุดเราก็ได้เห็นสักทีนะครับ ว่าใครกันแน่ที่ใหญ่ที่สุดในพวก Astro Toilet ผมบอกเลยว่า คุณ dafuqboom แกดีไซน์ออกมาได้ดูเท่มากๆสำหรับ Mothership Astro Toilet นะครับ แถมยังดูน่าเกรงขาม สมกับเป็นผู้บัญชาการอีกด้วย แต่เรายังไม่ทันได้เห็นอะไรเลยครับเพราะว่า Point of View Cameraman โดนเจ้า Destroyer Astro Toilet พุ่งมาโจมตีเขาให้ ตัวของ Point of View Cameraman จะล้มลงไปนอนกองกับพื้น แถมหน้าจอยังซ่าไปหมด มองไม่เห็นอะไรเลยสักอย่าง ซึ่งพอ Point of View Cameraman ได้กลับมาเห็นอีกครั้ง คนที่รับการโจมตีเข้าไปในตอนนี้ คือตัวของ Titan Cameraman ครับ ที่มองมาที่ Point of View Cameraman ก็จะกดไลค์ให้ด้วยหนึ่งที และในตอนนั้น Titan Cameraman คือสู้ยิบตาเลยครับ ตัวของ Titan Cameraman จะโดนยิงไปหนึ่งที ก่อนจะหันกลับมาใช้แขนของเขาดูดเลเซอร์ จากเจ้า Destroyer Astro Toilet แล้วก็ได้พุ่งเข้าไปซัดหน้าเขาให้ร่วงไปหนึ่งหลังจากนั้นพี่แกก็เข้าไปนวดกับทั้งฝูงเลยครับ ในจังหวะนี้คือควันมันดำไปหมด มองไม่เห็นอะไรเลย แต่ดูเหมือนว่าพี่ Titan Cameraman จะโดนลุมหนักเอามากๆ เพราะว่าระเบิดรุนแรงมากๆครับ ตัวของ Titan Speakerman ที่ลุกขึ้นมาจะไปช่วย Titan Cameraman แต่ในจังหวะนั้นคือโดน Titan TV Man ห้ามเอาไว้ ก่อนที่ Titan TV Man จะบอกว่าข้าสูญเสียพวกเจ้าทั้งสองคนไม่ได้ ซึ่งตัวของ Titan TV Man ที่รับการโจมตีจากพวก Astro Toilet อย่างหนักหน่วง ก็ได้ทำการเปิดวาร์ปเพื่อทำการหนีทันที แต่ดูเหมือนว่าพวก Cameraman ก็พยายามจะหนีตายเช่นกัน พยายามจะวิ่งไปหาวาร์ปของ Titan TV Man ครับ แต่พี่ Point of View Cameraman ก็โดนจรวดลูกหนึ่งซัดหน้าเขาให้เต็มๆเรียกได้ว่าจอฟ้าไปเรียบร้อย ซึ่งในจังหวะสุดท้ายที่ตัวของพี่แกกำลังจะตุยเย่ พี่ Point of View Cameraman ก็จะได้เงยหน้าขึ้นไปบนฟ้า และมองไปที่ตัวของ Assurance Astro Toilet อีกด้วย จบไปแล้วนะครับ ผมขอบอกเลยว่า ตอนนี้มีอีกหลายเรื่องเลยครับที่พูดเท่าไหร่ก็พูดไม่หมด และเดี๋ยวน่าจะมีคลิปที่ผมทำเสริมขึ้นมาอีกอย่างแน่นอนครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ